สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูจะมาสายแฟชั่นดีไซน์นะคะ จะมาแนะนำวิธีการวาดทรงผมแบบต่างๆนะคะ ให้กับใบหน้าหุ่นนะคะ วันนี้เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ครูปูจะใช้ดินสอกด สี่ บี นะคะ วาดให้ดูนะคะ มันก็จะเข้มเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ดินสอกด สี่ บี นะคะ วิธีวาดนะคะ เราก็ร่างนะคะ โครงหน้าก่อนนะคะ คือเราจะต้องร่างโครงหน้าก่อนนะคะ ขออภัยนะคะ พอดีไส้ดินสอมันหักเหลือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราร่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็แบ่งช่วงหน้าผากนะคะ แล้วก็ใช้เส้นแสกกลางนะคะ วิธีวาด วิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็ร่างเหมือนกันนะคะ ใส่คอให้เขาหน่อย ครูจะวาดทรงบ๊อบนะคะ แสกกลางทรงบ๊อบ แสกกลางนะคะ อันนี้เราก็แบ่งช่วงหน้าผากนะคะ พยายามกะให้ได้สัดส่วนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ ต่างหูให้เขานะคะ ร่างโครงผมไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้โครงผมบ๊อบนะคะ แสกกลางนะคะ อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้สองนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สามมาดูกันนะคะ ก็ร่างไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ แบ่งช่วงหน้าผากนะคะ ให้ได้กึ่ง กึ่งกลางนะคะ แล้วเราก็ วาดเส้นผมลงมานะคะ วาดโค้งไปตามทรงบ๊อบนะคะ ที่เราได้ร่างไว้ ขอไป ในขั้นตอนที่สองนะคะ ก็เราจะ แบ่งผมนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมใส่ช่วงคอนะคะ เราจะได้เห็นชัดเจนนะคะ วิธีใส่ช่วงผมนะคะ กดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ผ่อน กดน้ำหนักนะคะ ปล่อยนะคะ แล้วก็ลากเส้นลงมานะคะ ตาม แสกกลางนะคะ ทิศทางผมนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ผม ทรงบ๊อบนะคะ แสกกลางนะคะ ต่อไปก็เป็นผมทรงบ๊อบแสกข้างนะคะ แสกข้างเราก็ ล่างไว้เบาๆนะคะ แล้วก็กะช่วงหน้าผากนะคะ นี่นะคะ ใส่ใบหูให้เขาหน่อยก็ได้นะคะ อันดับที่สองก็ ร่าง ไว้นะคะ ใบหน้านะคะ ก็แบ่งนะคะ อันนี้จะเป็นบ๊อบนะคะ บ๊อบแสกข้างนะคะ แล้วก็ล่าง นี่นะคะครูปูจะร่างภาพไว้ให้ ดูนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ต่อไปเรามาใส่ เส้นผมกันนะคะ แบ่งนะคะ ช่วงนี้เน้นลงมานะคะ กดด้วยดินสอ อันนี้เราก็จะได้ แบบแสกข้างนะคะ แสกข้าง แล้วก็แบบ หยิกหน่อยนะคะ ผมหยิกนะคะ ผมหยิกก็เราก็จะล่าง เหมือนเดิมนะคะ แบ่งเราจะแสกข้างนี้นะคะ อันนี้เราก็จะล่างภาพไว้นะคะ นี้จะเป็นแสกข้างด้านนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นผมออก ทรงหยิกหน่อยนะคะ หยิก เราก็ร่างภาพไว้เลยนะคะ ต่อไปก็ วาดรูปหน้านะคะ แสกข้างด้านนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะ วาดผมหยิกนะคะ ผมหยิก ผมหยิกนะคะ หนัก กดเส้นนะคะ เส้นหยิกๆนะคะ ใส่ ใส่เส้นลงไปนะคะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่เส้นลงไป <laughs> เป็นทรงผมนะคะ ใส่เส้นผมหยิกลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นผมหยิกนะคะ ผมหยิกก็ใช้ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เส้นนะคะ ให้เป็นคลื่นนะคะ เหมือนเส้น คล้ายเส้นมาม่าอะไรประมาณนั้น <laughs> นะคะ ครูปูนี้ตลกอีกแล้ว เอาละค่ะ มาวาดกันต่อนะคะ ผมอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบ อีกสองแบบนะคะ ครูปูก็จะวาดให้ดูนะคะ เผื่อจะได้ไปประยุกต์ใช้นะคะ ในการวาดนะคะ เป็นตุ๊กตาก็ได้ การ์ตูนก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็แสก แสกข้างนะคะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูต่ำลงมาหน่อยนะคะ อันนี้แสกข้างไว้ช่วงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ผมจะตกลงมานะคะ อันนี้เป็นแบบว่า เป็นผมรวบอะนะคะ แต่ว่าโค้งลงมานะคะ อันนี้เราก็ร่างภาพตรงนี้ไว้ใช่ไหมคะ ที่ครูโบวาด ใส่ต่างหูให้หน่อยอันนี้เป็นผมที่แบบแสก แสกตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยลงมานะคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ นี่นะคะ ต่อไปก็แบบต่อไปนะคะ แบ่งนะคะ แบ่งแสกกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะวาดให้ดูแสกกลางนะคะ ก็แบ่งหน้าผากนะคะ ช่วงแสกกลางนะคะ ครูก็จะวาดให้ดูช่วงนี้นะคะ อันนี้เราโค้งมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้พลิ้วหน่อยนะคะ ลากเส้นให้พลิ้วนะคะ เอาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ผมห้าแบบนะคะ ที่ครูปูนำมาวาดให้ดูกันนะคะ เผื่อจะนำไปใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ครูปูก็จะวาดให้ดูแบบใส่หน้าตานะคะ อันนี้พอจะทำกันได้ไหมคะ ฝึกวาดแบบง่ายๆนะคะ ทรงผมนะคะ ต่อไปครูปูจะวาดแบบใส่หน้าตานะคะ ให้ดูกันนะคะใส่หน้าตานะคะ วาดตานะคะ วาดตาแล้วก็วาดคิ้วนะคะ เวลาวาดหุ่นแฟชั่นนะคะ วาดตาแล้ววาดคิ้ว แล้วมาวาดปากนะคะ กะให้ได้เอ่อพอดีนะคะ ปากจะได้ไม่ต่ำเกินไปนะคะ พอเรากะคางกับปากกับคางให้สมส่วนแล้วเนี่ย เราก็จะลากจมูกได้ง่ายขึ้นนะคะ ลากจมูกลงมาเลยนะคะ อันนี้ครูจะวาดทรงผมแบบ ให้ดูกันนะคะ โค้งขึ้นไปนะคะ โค้งขึ้นไป โค้งลงมา กดน้ำหนักผ่อนนะคะ แสกข้างนะคะ เอาละค่ะ เป็นไงคะ ใส่หน้าตาหุ่นลงไปนะคะ อันนี้เป็นแฟชั่นนะคะ ใบหน้าหุ่นแฟชั่นดีไซน์นะคะ ต่อไปเรามาวาดกันอีกแบบทรงผมหนึ่งนะคะ ใส่ใบหน้านะคะ ใบหน้าหุ่นนะคะ ถ้าอันนี้มองแบบเหลือบตานะคะ ถ้ามองแบบตาตรงนะคะ เราก็วาดให้ลูกตาดำอยู่ตรงจุดกึ่งกลางดวงตาพอดีนะคะ แต่อันนี้ครูปูวาดแบบเหลือบตานะคะ เหลือบตามองด้านข้างนะคะ ครูเคยสอนวิธีการวาดเหลือบตามองด้านข้างแล้วนะคะ ตานะคะ ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆกันนะคะ ที่ครูปูได้แนะนำวิธีการวาดไว้แล้วนะคะ วาดปากก่อนเลยนะคะ ยิ้มหน่อยนะคะ ถ้ายิ้มนะคะก็จะเป็นแบบมุมปากจะยกขึ้นหน่อย ก็จะดูออกมาแบบยิ้มแล้วนะคะ หน้ายิ้มนะคะ เราวาดทรงผมไหนกันดีนะคะ ก็เดี๋ยวครูปูจะวาดให้ดูนะคะ วาดทรงผมนี้ก็ได้ค่ะ แบบทรงผมซอยสั้นก็ได้นะคะ โค้งนะคะ ใส่หูให้เขาหน่อยนะคะ เป็นทรงผมซอยสั้นนะคะ นี่นะคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ ใบหน้าหุ่นนะคะ ใบหน้าหุ่นดีไซน์นะคะ ครูจะวาดให้ดูสองแบบนะคะ ใส่หน้าตานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทุกคนเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใน คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ ครูปูก็จะมาแนะนำวิธีการวาดรูปแบบต่างๆ ให้ได้ชมกันอีกนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ